ไปทันในขั้นตอนกินครับ เอาตอนนี้แล้วกัน ตอนเยอะนี่แหละ อือหือโปรกล้องครับ ของใหม่ใสกิ๊ก
แม่มันหมานจริง ๆ ของใหม่นี่
ทั้งเบ็ด ทั้งลอกทั้งคน
ทุกอย่างใหม่หมด
สิบหรือเปล่าไหนสิบอ่ะ
ฮะ
ทั้งเบ็ดทั้งลอกทั้งคน
บอกสีม่วงมีสีฟ้าอยู่เลยไหนบอกสิบเมตร
อือหือ
นี่แหละฟ้าสุดท้ายเนี่ย สีฟ้าเนี่ยคือสีสุดท้าย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีใครรีบครับ
ทั้งเบ็ดทั้งลอกทั้งคันครับ มาเต็ม
ไม่มีใครรีบ ไม่มีใครรีบเรื่อยๆครับ
เสื้อผ้าหน้าผมมาเต็มครับ
ตื่นตั้งแต่ตีสองครับ นอนไม่หลับ
ขี้ไม่ออกเลยครับ
หายขี้แล้ว
ปวดขี้ก็หายปวดขี้แล้ว
เออปวดกล้องปวดท้องเลยอะเมื่อเช้าอะ
หายแล้วครับตอนนี้ หายแล้วหายแล้ว อือหือ ไหนโฉมหน้าเป็นไงเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เป็นไง ขอดูหน้าตาหน่อยครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ เหินครับ
อืม
มาแล้วครับ เห็นลางๆ
มาแล้ว
เล่นไปเล่นไป
น้องช่อน
มุดเปล่าพี่มุดเอาคันจุ่มไปเด้อถ้ามันถ้ามันจะออกอะมาแล้วมาแล้ว
มุดครับมุด อืม
แม่มดมาแล้ว
ว้าว
เดินมาไอ้
ช่อน
โอ
หนู
อีกแล้วนะครับปลาช่อนใหญ่ครับ
้
ใช่ใหญ่
ทีนี้ครับ
โหไซส์นี้
ใหญ่ใหญ่พี่ใจเย็นใจเย็น
บิ๊กเลยครับ
อ่า
ใจเย็นเย็น
อือหือ
ใจเย็นเย็นหวานไปหวานไปอย่าล้างอย่าล้างเบรกเป็นยังไงไม่รู้เพราะผมไม่ได้เซ็ตมองไม่เห็นครับ
ดึง จะย้อนจะย้อน
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไซส์จะย้อน
ให้มันหมดจริงๆก่อนพี่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไม่ขึ้นเรือตัวใหญ่
อุ้ย
ได้อยู่
ปล่อยไป
ยัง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ากดลงไป
ยังอยู่อีกอะ
อยู่
ไหลพี่โกะเอาคันใหญ่ ลงปลาเป็นเลยพี่
อือหือ อือหือหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดล็อกสองร้อยหกสิบเมตรนน
นี่ ลอกใหม่ พีใหม่คันใหม่ คนใหม่ เยี่ยม
นี่ครับหลักฐาน
อืมงัดขึ้นมา อือหือ G Max Wolf ครับ มันร้อนเมื่อวานแกะกล่องเลยครับ
เพิ่งส่งถึงเมื่อวานเนี่ยไปรับไปรับขาเจนทีเลย
กลัวไม่ได้ใช้
ใช่
ไม่ทันใจ สั่งวันพฤหัส เอ้ยสั่งวันศุกร์เอ้ยสั่งพฤหัสได้ศุกร์
อย่างพฤหัสต้องเอาแล้ว
พฤหัสเย็นด้วยเขามาส่ง เดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวมันก็เหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์ให้
อืม
เบอร์กองเนี่ย
อืมคัน solid ครับ ไดว่าลอกจีแม็ก
มาแล้ว
อ่าสุด
เม็ด
มันมีสองกองอ่ะ กองเนี้ยมันกินตรงเนี้ย มีกองล่างกับกองบนอ่ะ เปิดเปิดเน็ตอยู่บ้านเดี๋ยวต้องไป ปลาอะไรแม่งกัดบอกว่าเฮียกัดขาดเลยไหมเนี่ย ซีทั้งไอซีทั้งไอช่อนตรงเนี้ย เออว่าแล้ว
ขึ้นยัง
มาแล้ว
เห็นแวบๆเห็นแวบ
ดีแล้ว
ๆอื้อหือพรุ่งนี้ครับ รู้เรื่องครับ ปวดแขนครับ จับปากกาไม่ได้ครับพรุ่งนี้ครับ
ได้ทำไมจะไม่ได้
เออมันมันยอมแล้วเนี่ย อืมโอ้ย
โอ้ยติดครับ
เอ้ย
โอเคหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
Yes
เยี่ยม
yes
จบ จบแค่นี้ก่อนครับ